สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวนาวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องชาวนากันอีกแล้วนะครับว่า สำหรับนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยก็ได้ฝากเตือนถึงรัฐบาลเพื่อที่จะเตรียมรับมือข้าวราคาที่ร่วงลงนั่นเองวันชาวนาจะได้รับผลกระทบหนักจากหลังต้นทุนสูงขึ้นแต่ว่าขายผลผลิตไม่ได้นั่นเองครับ ก่อนอื่นจะไปเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยเผยถึงสถานการณ์ราคาข้าวที่ผ่านมาร่วมหนึ่งเดือนแต่ราคาข้าวสารปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องส่วนหนึ่งเกิดจากการระบาดของโควิดรอบที่สามที่ทำให้ประชาชนเดินทางน้อยลงกิจกรรมต่างๆก็ถูกยกเลิกปริมาณการบริโภคภายในประเทศก็ลดน้อยลงไปด้วย ในด้านสถานการณ์ตลาดต่างประเทศนั้นอินเดียปีนี้ผลผลิตของเขาดีมากๆราคาข้าวของอินเดียนั้นถูกกว่าไทยประมาณถึงห้าสิบดอลลาร์ต่อตันเลยทีเดียวประกอบกับค่าขนส่งทางเรือที่ขยับเพิ่มขึ้นอย่างมากเป็นปัจจัยกดดันราคาข้าวของไทยทั้งที่ราคาข้าวของเราวันนี้ราคาส่งออกถูกกว่าเวียดนามมาก ถ้ามองไปถึงเกษตรกรก็ประสบปัญหาค่าปุ๋ยค่ายาทุกอย่างที่เกี่ยวกับการทำนาปัจจัยทุกอย่างแพงขึ้นกว่าเดิมมากๆทำให้การลงทุนทำนาแพงขึ้นขณะที่อีก สองถึงสาม เดือนก็จะมีข้าวฤดูใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีผู้ที่อยู่ในวงการข้าวทั้งหมดตั้งแต่เกษตรกรถึงผู้ส่งออกจะมีผลกระทบอย่างแน่นอน จึงอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องให้ช่วยดูแลดูปัญหาและหาวิธีแก้ไขหรือหาแนวทางเพื่อที่จะรับมือแต่เนิ่นๆเพราะหากช้าไปเมื่อถึงเวลาจะไม่ทันการนั่นเองครับผมเป็นห่วงเกษตรกรชาวนาที่จะเป็นผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุดหากใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ปัจจุบันทางผู้ส่งออกยังมีปัญหาค่าเรือก็แพงเช่นเดียวกับเกษตรกรปัจจัยการทำนาแพงขึ้นสวนทางกับราคาข้าวสารซึ่งถูกลงลงลงด้วยจึงขอฝากด้วยความห่วงใยในการที่จะรับมือในฤดูข้าวใหม่ที่จะออกมานี้ถึงผู้ที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ปัญหาโดยด่วนไม่งั้นจะไม่ทันการนั่นเองครับเพราะว่าถ้านิ่งเฉยไป ราคาข้าวก็จะดิ่งลงและชาวนาก็จะได้รับผลกระทบและก็เดือดร้อนกันมากๆ ก็คือว่าไม่คุ้มทุนขาดทุนนั่นเองครับผม ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คืบหน้าเช่นไรเกี่ยวกับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเราผมก็จะนำมาเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเรื่อยๆ กดติดตาม ไว้ให้เป็นกำลังใจไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ